วจ ตำรวจไงครับปราบปรามเฝ้าคอยให้มาแจ้งความติดตามโจรซาไปดำเนินคดี ทำดีได้มาเพียงนิดแต่พอพลาดผิดคอยจะคิดโจมตี ไม่เคยบ้างเลยหรือนี่ตำรวจน้ำดีก็มีหัวใจ มีใครจะรู้ใจตำรวจ สายตรวจยินยอมพร้อมใจ บ้านเมืองของเราวุ่นวายขอให้พี่น้องไทยรักกันสามัคคี กราบขอบพระคุณครับ
พี่เล่นพี่เด่นเล็งหน้าผากเลยอะ
ถ้าเป็นแมกกาซีนนะครับ ถ้าเป็นนกในก็จะอันตรายหน่อย ถ้าเป็นนกที่มันหางขึ้นมาเห็นก็จะให้ลูบไปด้านหลังนะครับ ให้กำไปถึงนกเลยนะครับ อ้าว ลงด้านหน้าที่ ดูจังหวะที่หนึ่งก่อนนะครับ ดูจังหวะที่หนึ่งก่อนครับ ลงไปนะครับ ซ้าย
ก็รู้ดิเดี๋ยวดิ จับแล้วหักเหรอ
มือขวา ลงไปทางด้านล่างของปืน ลงไปทางด้านกำที่คอปืนเลยนะครับกำคอปืนเลย กำที่ไปที่ลำกล้องเลยนะครับกำที่ลำกล้องเลยนะครับ เสร็จปุ๊บให้เบี่ยงปืนนะครับเบี่ยงปืนเข้าหาตัวของ
บันทึกภาพอยู่ใจเย็น
อัดวีโอ
คนร้ายนะครับ เบี่ยงปืนไปเข้าหาคนร้ายนะครับแล้วเร็วปืนครับไป
ๆภาพช้าไหม
ครับ
ดูคนเรา